โอเคก็คือเกิดเหตุการณ์ไม่สงบตาม
ตาม
ตะเข็บชายแดนเนาะก็คือขึ้นป้ายให้กำลังใจเห็นไหมท่านผู้ชม
แม่นครับผมอ๋อ อันนี้คือสำสำนักงานตำรวจเนาะแห่งชาติ ขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกนายและ พี่น้องประชาชนชาวไทย ในพื้นที่ สถานธนาการชายแดนไทยกัมพูชา ขอให้ทุกท่านปลอดภัย และผ่าน ผ่านพ้นสถานการณ์ กรณีไปด้วยความ เข้มแข็งและ สามัคคี โอ้โห กราบสำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์มายืนอยู่ที่สกายวอล์ก รับชมนะครับ ไปทุกคนรับชมเลยครับ ตอนนี้ก็คนเดินสกายวอล์กเยอะมากๆเลยครับทุกคน โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผม อันนี้มาจุดมาถึงถนนราชดำรินะครับผม เห็นไหมทุกคนรถไฟข้างบน นะครับ โอ้พากันเดิน ตามสกายวอล์กในสวยงามสะอาดจริงๆทุกคน ว้าว นี่นะครับ เบิ่งเลยครับทุกคนชาวต่างชาตินะครับ โอ้โหพี่น้องคนคึกคักมากๆเลยครับผม มากราบมาไหว้ที่นี่นะครับผมมาขอศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท้าวมหา พร พรหมนะครับผม ว้าคนเยอะจริงๆครับ นี่แหละพี่น้อง บ่าวเตอร์มาอัปเดต เยอะมากๆเมื่อก่อนปกติบ่าวเตอร์จะเดินมาทางฝั่งนี้นะครับเนาะ อันนี้บ่าวเตอร์เดินจากฝั่งโน้นนะครับผมมาถึงนี้นะครับ เสียงดังขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้บาร์เปเตอร์ยืนอยู่ที่สกายวอล์กนะผมอยู่ข้างบนนะครับผม เป็นชาวจีนนะครับผม ดูรถเมืองไทยทุกคน เยอะมากๆเลย มาอัปเดตฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนู้นจะเป็นตึกใบหยกนะครับผม ว้าว โอ้โหถนนเมืองไทยสวยงามมาก เห็นไหมทุกคน มีแต่รถเยอะมากๆเลยครับผม ตอนนี้บาร์เบเตอร์ก็เดินตามสกายวอล์กนะครับผมบนสกายวอล์กนะครับผม อันนี้จะเป็นสถานี ราชดำรินะครับผม ไป บาร์เบเตอร์จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม โอ้โห อะไรสวยงามขนาดนี้นะครับ สวยงามจริงๆครับผมก็ มี พี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนาะ มาเดินแบบ บนสกายวอล์กนะครับผม อ่า นั่นจะเป็นห้างนะครับผม โอ้ยเป็นตาออนซอนนะครับผมถนนเมืองไทย สวยงามวิไลมากๆ ฮะ บ่ติดเหรอ เอา โอ้โหเป็น อันนี้เป็นโซนอย่างนี้บาวเมน โซนร้านอาหารบ่ แอปเปิลเนาะ
สวนแอปเปิ้ล
โซนแอปเปิลอ๋อ อันนี้จะเป็นสวนแอปเปิลนะครับผม โอ้โหสวยงามอลังการครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผม บิ๊กซีราชดำรินะครับผม ตัวนี้จะเป็นบิ๊กซีราชดำรินะครับผม ร้านหอนาฬิกานะครับ ตรงนี้ร้านแอปเปิลนะครับผม ร้านโทรศัพท์นะร้านแอปเปิล โอ้โห เยอะจริงๆครับผม โอ้ โอน นี่สวยงามอลังการพี่น้องกันสกายวอล์กนั่นว้าว สุดยอดจริงๆครับผม ใหญ่มากทุกคน คนว่าจะเยอะขนาดไหนสกายวอล์ก มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับผม โอ้ ฮะ สุดยอดเลยครับผมโรงพัก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมนี่ครับใหญ่มากเลยครับผม ตอนนี้เดินไปก็จะถึง สยามพารากอนนะครับผมสยามพารากอนนะครับตอนนี้ก็ บนสกายวอล์กนะครับเนาะ โอ้พี่น้องยาวมากๆเลยสกายวอล์กแล้วก็ สวย สวยงามมากๆพี่น้องสะอาดและ น่าถึงจริงๆครับผม โอ้ดูคนเดินเยอะมากเลยครับผม ว้าว เห็นไหมทุกคน ฝรั่งต่างชาติมาแบบนี้นะครับผม ว้าว รถเยอะมากที่สุดนะครับ บนจะเป็นจอ แอล อี ดี นะครับผม บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปลาชมคลิปต่อไปด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ จ้า